สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมฮะเข้าสู่
สวัสดีค่ะ
Nine Entertain นะครับอับกลับมาเด็ดเรื่องราวข่าวบันเทิงกันนะฮะวันนี้อยู่กับผมเต๋อรัตนันท์ครับ
แล้วก็ออนพัทธิรานนะคะ ต้องพูดถึงเลยเพราะว่าครอบครัวนี้เนี่ยโอ้โห ตกคนได้แล้วตกคนได้อีกเรียกว่ามีพี่เลี้ยงออนไลน์นะคะ
โอ้โห
กันทั่วประเทศเลย ตอนแรกมีแค่2 แฝดตอนนี้มาเพิ่มเป็น4
ครับผม เป็น4เวลาออกงานเท่ากับมี6คนไปออกงานด้วยกัน่
โอ้โห มี 6คน นี
นี่เพราะบีมกวีกับแม่ออยอธิพรนั่นเองนะฮะยกทั้งครอบครัวไปเลยไปแจกความสดใส
โอ้โห น่ารัก
ก็มีลูกชายแฝดน้องทีกับน้องพีนะครับพี่ทีกับน้องพีนะฮะ4
โอ้ยน่ารักมาก
ขวบ 9 เดือนแล้วก็ลูกฝาแฝดตัวน้อยน้องไอวากับน้องไออัญญานะฮะ1 ขวบ 9 เดือนพี่เลี้ยงออนไลน์นี่ฟินกระจายมากเลย
น่ารักมากเลยดูสิพ่อบีมกับหม่ามีออยก็เล่านะคะว่าวันนี้เตรียมตัวมาดีให้เด็กๆนอนเต็มที่ แล้วก็ brief งานลูกๆไว้แล้วว่าต้องทำอะไรบ้าง แต่ว่าก็จะมีความแบบซนอยู่แล้วตามวัย แล้วก็เด็กๆก็ดู enjoy ด้วยนะคะ ผลงานในวันนี้อยู่ในเกณฑ์ที่น่าพอใจนี่
นี่ออกงานพร้อมกัน6คนโอ้โหทางบ้านน่ารักเหมือนกันนะเป็นบ้านใหญ่อีกบ้านหนึ่งนะฮะแต่ว่าพี่เจอพี่บีมแล้วตอนนี้สิ่งหนึ่งที่จะต้องถามก็คือเรื่องของหุ่นเพราะว่าหลังๆนี่โอ้โห
6 คนบ้านใหญ่บ้านใหญ่ ไม่พูดถึงไม่ได้เลย โอ้โห รูปเดียวสะเทือนนี่
พี่บีมกับน้องแดนนี่พี่แดนวรเวทนี่ก็เหมือนกันนะฮะคือฟิตหุ่นตามๆกันมาเลยแต่คือพี่บีมเขาเล่าว่าพี่บีมหุ่นตอนนี้เนี่ยคือจะดู firm กว่าแดนนิดนึงเพราะว่าไปเล่นมาก่อนก็คือชวนแดนก่อนแล้วล่ะแต่ว่าแดนเนี่ยเขาติดงานก็เลยขอเริ่มเล่นก่อนก็เท่ากับว่าหุ่นตอนนี้เนี่ยก็เลยมาเป็นทรงนี้ฮะทรงแบบซิกแพคเลย
เริ่มก่อน
โอ้โห
นี่ส่วนหนุ่มแดนก็ไม่แพ้กันก็ตีคู่กันมาเลยก็คือพ่อบีมเนี่ยแหละเป็นคนชวนให้แดนเขาฟิตหุ่นสุดท้ายแล้วตอนนี้ก็คือโอ้โห
โอ้โห
โอ้ยตายแล้วขนมปัง 2ก้อนบวกของพ่ออีกเป็น4ก้อนเหล่านั้นโอ้ตายแล้วแต่แล้วนี่ฟิตมากๆนะคะจนแฟนๆก็ชมว่าอุ้ยยังหล่อแล้วก็ยังเด็กเหมือนเดิม
อย่างฟิต นี่ นี่แล้วก็พ่อบีมนะฮะบอกว่าหุ่นดีแล้วไหนก็หุ่นดีแล้วตอนนี้มีสิ่งหนึ่งที่อยากจะลองรู้ไหมเขาอยากลองเป็นอะไรเขาอยากลองเป็น
เป็นอะไรคะ
host ในบาร์โฮสนะฮะเพราะเห็นจากพี่ซีศิวัตรบอยพิษณุณัฐเทพหัสดินนะฮะไปยืนโชว์หล่อ
อ๋อ ซีโร่
ในบาร์โฮสนะฮะ
อันนี้คือน้องซีโร
น้อง่ซีโร่เหรอฮะ
ได้ไปหลายดื่ม200กว่าดื่ม
200 drink นี่ซีโร่ 200 drink นะฮะ
คูณ เป็นเงินแล้ววันนั้นลองคูณอยู่ที่ประมาณหลักหมื่น
โอ้โหหลายหมื่นนะ
3-4 หมื่นได้
3-4 หมื่นนะโอ้โหนี่พี่บอย
ไม่เบานี่พี่บอยพิษณุ
ก็ไปเหมือนกันนะฮะนี่แล้วก็มีพี่นัทเทพหัสดินนี่พี่นัทเทพหัสดินนี่ได้กี่ drink นะวันนั้น200 เกือบ250 ไหม
ก็หลักร้อยหลักร้อยเหมือนกันหลัก 200-300เหมือนกัน
หลักร้อยเหมือนกัน นะฮะเนี่ยเป็นคือบาร์โฮสใหม่ของเจ๊ใหญ่พี่ต้นหอมศกุนตรานั่นเองคือสนุกสนานมากพี่บีมก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยอยากร่วมจอยด้วย
ค่ะ อยากไปเป็นหนุ่มโฮสต์ด้วยซึ่งหม่ามีออยก็ไม่ได้ติดอะไรหม่ามีบอกว่าไม่ห่วงเลยส่งเสริมเต็มที่แล้วก็มั่นใจว่าถ้าสามีไปยืนตรงนั้นจริงๆเนี่ยก็น่าจะได้สัก1,000
นี่
ดริงก์นี่
พัน drink คือแม่ออยจะไปเปย์ให้
คุณแม่เขาว่าวะ ถ้าไม่ถึงเดี๋ยวแม่ออยเปย์นี่เดาว่าอย่างนั้น
โอ้โห
<laughs> แม่ออยบอกว่า 1,000 ดริงก์ 1,000 ดริงก์เลย
พัน drink นี่ถ้าประมาณเท่าไหร่
270,000 ประมาณ
270,000
270,000 ได้
โอ้โห
แล้วก็หลังจากที่เราได้โพสต์ข่าวไป
ครับ
มี feedback ด้วยแต่ก่อนที่จะ ไปพูดถึง feedback ไปฟังเสียงพ่อๆแล้วก็แม่ๆเขาพูดถึงประเด็นนี้กันค่ะ
มีจะฝากถึงต้นหอมมาถ้าจะต้องไปอ่ะ
เห็นกับว่าลูกเคยไปเล่นด้วยกัน ถ้าว่างๆก็มาชวนไปได้
โอ้
พี่เราถ่ายแล้วก็โอ้โหพี่บอยเพราะว่าบอยบีบอยใช่ไหมบีบอย
พี่บอยก็เล่นด้วยกัน
ก็เจอก็ไปเล่นด้วยกัน แล้วถ่ายไปแบบ
ไม่รู้ ไม่ห่วงเชิญเลยค่ะ กลัวสิ
ผมก็ให้เมียไปด้วย
ต้องให้ออยไปแบบ
บอกว่าคอยแบบว่า
คอยยกมา
ดันหน่อยดันหน่อยคอยยกให้หน่อย
ใช่ไหมคอยดัน
เราคิดว่าอย่างพี่บีมเนี่ยเรากี่ดิ้ง
ต้อง1,000 ดริงก์ไหมคะ ว้า 1,000 ดริงก์นี่คือได้เท่าไหร่อ่ะ
อะไรอะยังคิดแบบว่าคำเด็ดๆไม่ได้
แซมสันอย่างนี้เหรอแซมสันอย่างนี้เหรอ
โอ้โหหน้าตีซะขนาดนี้
แต่เรามีไหม
ฮะ
เรามีไม้เด็ดทำไมถ้าเราไปแล้วแบบ
ผมไม่รู้ว่ามันเรียกว่าไม้หรือเปล่าแต่ว่า
เป็นงานแล้ว
ก็ไม่แน่นะคิดดูก่อน
ขอกลับไปปั๊มหุ่นอีกรอบนึง
ก็ไม่แน่นะ ก็ดูน่าสนุกดีนะ
นี่คือนายของเราก็ลงข่าวสัมภาษณ์นี้ไปนะฮะที่พี่บีมหรือว่าพ่อบีมของเราเนี่ยคือมีการถามว่าอ้าวถ้ามีเวลาว่างก็มาชวนก็จะไปนะ
นี่มีคำตอบมีคำตอบ
เสร็จเรียบร้อยพี่ต้นหอมเข้ามาคอมเมนต์ในเพจของเราบอกว่าอ้าวอย่างนั้นให้แฟนเพจเนี่ยช่วยตั้งชื่อให้หน่อย2พยางค์
สองพยางค์
ตั้งชื่อเสร็จพร้อมขึ้นงาน
ระฆังพร้อมสั่นขึ้นงานได้เลยระฆังพร้อมสั่น
2 พยางค์นะ
ต้องเป็นสองพยางค์เพราะว่าอย่างพี่ซีก็เป็นซีโร่
เป็นซีโร่ใช่ไหม
บีมก็ไม่ได้มันบีมมัน
นัดนี่เป็นอะไรเมรอนเหรอ
เมรอน
เมรอนอ่ะอันนี้ถ้าเป็นพ่อบีมตอนนี้ผมให้ปังปา
บีม ปังปา เพราะว่า
ปังปาคือซิกแพคไง
ซิกแพคแน่นเป็นเหมือนกัน
ซิกแพคแน่นมากเหมือนขนมปังปา
ขนมปังปาเป็นบีโมได้ไหม
บีโม่
บีโม
บีโม่ก็น่ารักนะ
อะไรอย่างเงี้ยดูแบบอุ้ยดูเป็นชื่อในวงการ
ฮะ
บีโมก็ได
นี่ตั้งชื่อให้แล้วนะฮะแต่ไม่รู้ว่าพ่อบีมถูกใจหรือเปล่า
้ ต้องไปเดี๋ยวให้แม่ออยเดี๋ยวให้แม่ออยเป็นคนคิดชื่อดีกว่า
นะฮะ
เพราะแม่ออยต้องส่งคุณพ่อไปขึ้นงานกับที่ร้านของพี่ต้นหอมนะคะเดี๋ยวเราดูว่าเรื่องนี้จะเกิดขึ้นจริงหรือไม่เพราะก่อนในนี้3คนไปแล้วก็ไม่แน่อะไรก็เกิดขึ้นได้
พี่ต้นหอม อีกทีหนึ่ง ใช่ นะครับรอดูฮะมาถึงอีกหนึ่งหนุ่มหล่อนะครับผมที่อยู่ในวงการมาแล้วก็บอกครบเครื่องจริงๆนะฮะแจมรชตะเมื่อวานนี้เขาเพิ่งเปิดงานแถลงตัวข่าวซิงเกิลแรกของเขานะครับก็ต้องบอกว่าเป็นซิงเกิลที่น่าสนใจนะฮะกับเพลงที่ชื่อว่าอ่านแต่ไม่ตอบ
ค่ะ
Read นะฮะภายใต้เพลงของผู้บริหารหนุ่มไฟแรงกั้งกรหรือว่ากั้งเดอะสตาร์10นั่นเองครับ
ค่ะก็เป็นซิงเกิลแรกในชีวิตของเจ้าตัวเลยนะคะแล้วเมื่อวานนี้ก็มีทั้งครอบครัวของหนุ่มแจมรวมถึงเหล่าเรนเจอร์แฟนคลับของหนุ่มแจมเนี่ยก็ไปให้กำลังใจชอบมากก็คือ หอบช่อดอกไม้ที่ไม่ใช่ช่อดอกไม้ธรรมดา
ช่อเงิน
ถูกต้องเป็นช่อดอกไม้เงิน
ช่อธนบัตร
มาให้กำลังใจกันเพียบเลยนะคะซึ่งเรื่องของเพลงนี้เนี่ยข้อความหรือว่าเนื้อหาใจความหลักๆเนี่ยก็เล่าถึงการอ่านข้อความของคนรักทางไลน์ แต่ไม่ตอบเพราะจับได้ว่าถูกนอกใจ
โอ้โหเศร้าจัง
ซึ่งเจ้าตัวเขาก็ยอมรับนะว่าก็มีส่วนคล้ายกับประสบการณ์ความรักสมัยเรียนในช่วงมัธยมของเจ้าตัวเหมือนกันก็หยิบเรื่องนั้นมา
นี่
ใส่ในเพลง
มาใส่ในเพลงนี้และก็อีกหนึ่งแรงบันดาลใจด้วยนะฮะเขาบอกว่ามาจากเพลงทิ้งไว้กลางทางของพี่ๆวงโปเตโต้ที่เจ้าตัวชื่นชอบนะฮะคือถ้าใครอยากจะรู้ว่าเพลงนี้เพราะแล้วก็เศร้าขนาดไหนเรามีบางท่อนบางส่วนมาให้คุณผู้ชมลองฟังกันฮะ
อ๋อ บทบาทหนึ่งนอกจากบทบาทนักแสดงตอนนี้มาเป็นศิลปินนักร้องแล้วเสียงดีนะ
ใช่ นี่เสียงดีนะฮะ
ว่าไม่ได้นะ
ก็ต้องบอกว่าทำหน้าที่ศิลปินของการเป็นนักร้องได้ดีเหมือนกัน
แล้วก็ inner ของนักแสดงมันพุ่งออกมาถึงแม้จะใช้บทเพลงเป็นในการถ่ายทอด
โอ้โหนี่นะฮะแต่ว่านอกเหนือจากนั้นเนี่ยจริงๆต้องบอกว่าแจมเนี่ยก็อยู่ในวงการมา11ปีแล้วนะ
นี่ ไม่น่าเชื่อนะพอ
ก็จะเห็นว่า
อ่านข่าวแบบ11 ปีแล้วเหรอ
11 ปีแล้วนะฮะเราก็จะไม่ค่อยเห็นข่าวว่าแจมเนี่ยมีข่าวกับสาวๆคนนั้นหรือว่าเดทห่รือว่ามีแฟนเท่าไหร่เราก็เลยอยากจะรู้ว่าหัวใจตอนนี้เนี่ยมันเป็นยังไงเพราะว่าเพลงแรกที่อ่านมาเนี่ยมันก็เป็นเพลงเกี่ยวกับความรัก
หู ใช ถูก ถึงแม้ว่าจะไม่สมหวังก็ตามแต่ก็เป็นเกี่ยวกับความรักนะคะก็เลยส่งเจ๊วาวาของเราเขาไปถามมาว่าเอ๊ะสรุปว่าโสดหรือไม่โสดตอนนี้มีคนดูแลหัวใจหรือยังแต่หนุ่มแจมก็ดูตอบแบบอึกอักอึกอักตอบไป
ครับ ตอนแรกเขาบอกว่าก็โหมีแต่แฟนคลับเต็มไปหมดเลยจะไปมีแฟนได้ยังไงครับ
แฟนคลับไงแฟนคลับ ซึ่ง มุกนี้ก็คือเป็นมุกของดาราคำตอบดาราทุกคนผมมีแฟนแล้วมีแฟนคลับไงเต็มไปหมดเพราะ
แฟนคลับมีแฟนคลับ แต่เจอเจ๊หว่าหวาเข้าไป
แน่นอนคำตอบแค่นี้ไม่พอใจเราต้องจี้ต่อ
เป็นยังไงฮะ
จี้ว่าสรุปยังไงแล้วเขาก็ดูอึกอักอึกอักดูมีพิรุธตอบว่าไม่รู้ไม่รู้ไล่ให้ไปฟังเพลงไปฟังเพลงอย่างเดียวถ้าคุณผู้ชมไม่เชื่อเราไปดูเองว่าเขาอึกอักจริงหรือเปล่าค่ะ
ชีวิตจริงเหรอ โอ้โห พี่ดูดิ แฟนๆ ผมตามขนาดนี้ <laughs> ผมจะไปทำอะไร
ล้อมหน้าล้อมหลัง
ผมจะไปทำอะไรก็เนี่ยแหละครับ ก็อยู่ด้วยกันนี่แหละ อยู่กันแบบอย่างนี้ดีกว่า แล้วก็ทำงาน
จริงเหงาไหมคะ
ผมเหรอ ผมไม่เหงา ผมเป็นคนที่แบบหาอะไรให้ตัวเองไม่เหงาได้ตลอดเวลา ถ้าผมเหงาผมก็ไปเตะบอล
สเปคแจมรชตะเป็นยังไงคะ
สเปคผมเหรอ จริงๆผมไม่มีสเปคอะไรหรอกพี่ ตอนเด็กๆก็เคยกำหนดสเปคตัวเองไว้นะ แต่พอโตขึ้นมา
มันไม่ได้
ไม่แล้ว
มันไม่ได้หรอ
ใช่ครับโอเคก็โอเค คุยกันรู้เรื่อง เข้าใจแล้วมันสบายใจคือแค่นั้นพอแล้ว
ไม่มีคุยกับใครเลยเหรอ
ตอนนี้เหรอ เฮ้ย เดี๋ยวก็จะถามไม่ได้เลย ผมคุยคนเดียวนี่แหละเนี่ย <laughs> กลุ่มแม่ๆก็จะบอกว่าทำงานก่อนลูกทำงานก่อนลูก ก็ตามแม่ๆบางกลุ่มก็จะแบบว่า เชื่อในตัวแจมถ้าแจมเลือกใครแล้วน่าจะดี อะไรอย่างเงี้ย ไม่รู้ผมว่ามันจังหวะเวลาแหละครับถ้าเห็นก็คือใช่
ตอนนี้เห็นหรือยังคะ
ตอนนี้เหรอไม่รู้ไปหาดูเอา
ตอนนี้คือโสดไม่สนิท
ไปหาดูเอา
โสดสนิทไหมคะ
อ่านแต่ไม่ตอบแล้วกัน
อันนี้พิรุธนะคะ
อ่านแต่ไม่ตอบแล้วกัน ไปฟังเพลงนะฮะ
โอเค ชอบมาก
อ่านแต่ไม่ตอบแล้วกัน
อ่านแต่ไม่ตอบแล้วกันคือเจ๊หวาก็จี้ตกลงโสดสนิทโสดแต่ไม่สนิท
อ่านแต่ไม่ตอบอ่านแต่ไม่ตอบแล้วกัน
โสดสนิท
อ่านแต่ไม่ตอบแล้วกัน ก็คือเป็นการ tie-in ในส่วนของการ tie-in ชื่อเพลงไปด้วยแต่ชอบเขาบอกว่าให้ไปหาดูเองอย่าพูดอย่างนี้
อ่านแต่ไม่ตอบ
เดี๋ยวเขาไปหากันจริง ๆ แล้วจะร้องนะ
เพราะว่านักสืบชาวเน็ตเนี่ยโอ้โห ทำการบ้านกันนี่แบบหนักหน่วงนะฮะ
โดยเฉพาะเจวาวาของเราว่าไม่ได้ว่าไม่ได้อ่ะยังไงก็ตามไม่ว่าจะยังไงเชื่อว่าแฟนคลับก็ support แจมอยู่แล้ว
ใช่แล้ว ครับผม
แล้วก็รอ support ซิงเกิลนี้ด้วยอ่านแต่ไม่ตอบจำชื่อได้แล้วตอนนี้หรือมันเป็น
อ่านแต่ไม่ตอบ นี่
tactic ในการโปรโมทเพลง
อ่านแต่ไม่ตอบโสดหรือเปล่าอ่านแต่ไม่ตอบอ่านแต่ไม่ตอบอ่านแต่ไม่ตอบแล้วกัน
อ่านแต่ไม่ตอบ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  ตอนนี้เรารู้แล้วจำได้เลย
โอเคอันนี้จำแม่นละวันนี้อ่านแต่ไม่ตอบนะฮะอ้าว ไหนตอนนี้มาซาวเสียงหน่อยใครอยากเป็นเศรษฐี
อาจารย์นะสิอาจารย์นะสิ
โอ้โหเมื่อวานนี้นะฮะอย่างที่ทราบกันนะฮะก็มาผลสลากกินแบ่งประกาศของรัฐบาลเขาประกาศไปเมื่อวานนี้คือเป็นช่วงที่เราเนี่ยกำลังไปสัมภาษณ์กับนางเอกสาวญดานรินยาพอดีเขาบอกว่าเจ้าตัวเขาก็เลยเมาว่าช่วงนั้นมันเป็นช่วงประกาศผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลพอดีเขาก็บอกว่าวิรอบนี้ซื้อมาหลายพันเหมือนกันนะ
เฮ้ย ค่ะ เจ้าตัวก็ลุ้น ลุ้นเหมือนกันพี่ๆลุ้นเหมือนกันค่ะ
ลุ้นเหมือนกันกะว่าแบบว่าถ้าถูกรางวัลเนี่ยก็คือกะว่าจะ
รวยทางลัดรวยทางลัดเลย
รับละครสักปีละเรื่องรับคือทำงานรับแบบเอาสังคม
เอาสังคม
ทำงานเอาสังคม
ก็หวังว่าจะรวยทางลัดนั่นแหละนะคะพอผลออกมาพี่ๆนะคะบอกผลออกมาแล้วปรากฏว่าญดาไม่ถูก
ไม่ถูกครับ
ญดาที่บอกเลยว่าอุ๊ยงานถาถมเข้ามาได้เลยพร้อมรับทุกงานเลยนะคะแต่ว่าเจ้าตัวไม่ใช่ว่าไม่เคยไม่ถูกมาก่อนนะออนว่าเป็นเหมือนออนคือแบบว่าใช้ดวง beginners ไปแล้วเพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยเคยถูกรางวัลเมื่อช่วงต้นปีมาก่อนรางวัลเลขท้าย3ตัวได้สลากมาจากคริสพีรวัตรที่ซื้อให้เป็นของขวัญวันเกิด
โอ
นี่แหละได้ไปแล้วไง
้นี่ได้ไปแล้วนะฮะแต่ว่านอกจากเรื่องของโชคแล้วทางด้านเรื่องของการเงินเรื่องของความรักนี่เขาก็บอกว่าเขาก็แบบ
ได้ไปแล้ว ค่ะ
ขอมาหลายครั้งแล้วเหมือนกันก็ยังไม่มีเปล่าประกาศออกไปทางสื่อแล้วก็ยังไม่มีคนมาจีบ
นี่ไง เรียกว่าไม่ถูกลอตเตอรี่ฉันใดก็ยังโสดฉันนั้นน้องว่าอย่างนั้นนะคะก็ทำไมไม่มีสักทีเลยน้องก็พูดด้วยว่าหรือว่าจะต้องไปไอโทพระแม่ลักษมีเบาอยู่ที่ผ่านมาไปขอแต่เรื่องงานขอแต่เรื่องแบบเงินอะไรแบบนี้อาจจะต้องไปขอเรื่องความรักบ้างแล้วแล้วก็บอกหนุ่มๆไว้นะว่าถึงแม้ว่าจะเห็นเจ้าตัวทำงานอยู่ในวงการบันเทิงแต่อย่าเพิ่งตกใจที่ตัวเองเป็นดาราชอบคนน่ารักยังไงก็ตามลองมาคุยกันก่อนดูได้ค่ะ
นะฮะ ครับ
ก็เล่นบ้างนิดหน่อย ก็หนูอยากรวยทางลัดอ่ะ <laughs> ก็ทำงานมันเหนื่อยอ่ะเห็นไหม ก็7 วันการละครก็ผ่านมาแล้ว เราก็หวังอยากจะคิดว่าเฮ้ยอยากรับงานแบบตามใจเราบ้างปีละเรื่องอะไรอย่างเงี้ย ก็ชุดละ10 ใบ5 ใบ เรามี ไม่เยอะค่ะก็หลักพัน
อ๋อ 9,900
199 บาทพี่คริสให้โชค
ตัวตรงเลยเหรอ
3ตัวตรงค่ะลอตเตอรี่นะคะ
ลอตเตอรี่
ตัวหลังซื้อลอตเตอรี่ตรงเจ้าพ่อแสนแล้วพี่คริสก็คือไปหยิบมาให้แบบที่ไม่ได้ตั้งใจ แล้วก็ถูกเลย
วันไหนมันไม่ได้ซื้อมันจะมีอาการยังไง
มันจะเคี้ยวงอกค่ะ
เป็นยังไงอ่ะ
มันจะเริ่มกลายร่างอ่ะเล็บเริ่มยาวเขี้ยวเริ่มงอกอะไรอย่างเงี้ยหนูให้เลข กับพี่ๆแฟนคลับถูกทุกงวดถ้าซื้อเองจะไม่ถูกใช่เหมือนรู้ตัวว่าถ้าเกิดตัวเองเป็นคนที่แบบโลภอยากได้อะไรอ่ะ
จะไม่ได้
จะไม่ได้ มีหน้าอะไรอยากมีแฟนไม่มี พระแม่ลักษมีหรอ
เคยขอไหมเคยขอไหม
ไม่เคยค่ะ
ลองไปดู
ไม่เคยขอเรื่องความรักเดี๋ยวก็ตึกเกสรเปิดอยู่แล้ว
แสดงว่าเรารู้จุด
รู้จุดละล็อกเป้าก่อนเล็งเป้าหมาย เคยทำแล้วนะ
มีไหม
ไม่มีอ่ะ แสดงว่าผิดเป้าหมายก็ชอบคนน่ารักไงชอบคนที่เหมือนหนูอยู่ด้วยแล้วหนูก็แบบน่ารักไปด้วยอย่างเงี้ย
โสดสนิทเลย
ค่ะ
คนคุยไม่มีเหรอลูก
ไม่มี
นี่อยากได้แบบน่ารักปุ๊กปิ๊ก
น่ารักปุ๊ก
นะฮะ ไอโทรต้องไปโทรพระแม่ลักษมีแล้วแต่ก็โทรไปแล้วหรือเปล่า
แต่โทรไปแต่เรื่องงานไงยังไม่
ไปโทร again
ต้องพระแม่คะเล็บนี้นะคะเล็บนี้ขอด่วนรัดคิวได้รัดเลย
จดด่วน
จดด่วนเพราะแม่เดี๋ยวมีคนรัดคิว
เฮ้ยแต่ว่าเท่าที่ฟังมาจริงๆหลายคนเห็นบอกว่าไปเวลาไปขอพระแม่ลักษมีเนี่ยเขาให้ list เลยนะว่าอยากได้แบบไหนรูปร่างเป็นยังไงอุปนิสัยเป็นยังไง
แต่
หลายคนได้แบบนั้นนะ
แต่ถ้าละเอียดมากพระแม่อาจจะบอกว่าเหนื่อยเอาข้ามไปก่อน
ตัดไป
ข้ามไปก่อนต้องพอดีพอดี
พอดีพอดี อย่าขอเยอะ
อันนี้ที่เขาว่ากันว่า
คือให้ได้แต่อย่าขอเยอะ
เอาแต่ว่าสวยขนาดนี้เดี๋ยวก็มี
ใช่
อยู่แล้วนะคะยังไงก็ถ้าอยากจะจีบน้องก็น้องบอกไม่ต้องกลัว น่ารักปุ๊กปิ๊กเข้ามาได้เลย
ถ้าคุณรู้ตัวว่าเป็นคนน่ารักปุ๊กปิ๊กก็
เข้าไปได้เลย
นะฮะโอเคคราวนี้เรามาอัปเดตชีวิตหน่อยครับสำหรับนักแสดงรุ่นใหญ่คนนี้จริง ๆ แล้วก็นานๆออกงานทีนะครับพี่นุชนุสบานั่นเองนะครับผมเผลอแป๊บเดียวตอนนี้ลูกสองของเธอเนี่ยโตแล้วนะครับ
ไม่ใช่แค่ลูกสองนะตอนนี้สะใภ้มโนเต็มบ้านเต็มเมืองเลยค่ะ
ลูกชายทั้งสองคนก็คือน้องปุณกับน้องกันนะครับโตเป็นหนุ่มกันหมดแล้วโดยเฉพาะน้องปุณเนี่ยตอนนี้นะฮะกำลังเป็นคุณหมอ extern ปี 6 แล้วอยู่ที่สุพรรณบุรี
นี่แหละคุณหมอคนนี้หล่อมากแล้วคุณแม่นุชก็มีลูกชายหล่อแล้วก็เก่งแต่ก็มีเรื่องคุณแม่กลุ้มใจนะบอกว่าช่วงนี้ผมหงอกขึ้นเยอะเลยเพราะว่าห่วงเรื่องสาวๆที่จะมาเป็นแฟนลูกนั่นเองค่ะ
โอ้โห
อย่างน้องปุณเนี่ยตอนนี้อย่างที่พี่เต๋อบอกเป็น extern ปี 6 ก็ยุ่งมากกับการทำหน้าที่คุณหมอนะคะจนไม่มีเวลากินข้าวไม่ได้นอนไม่ตอบไลน์แม่ด้วยซ้ำล่าสุดเนี่ยพี่นุชไปเจอบอกว่าอุ้ยเขาผอมลงมากจนแบบขาเล็กกว่าแม่อีกแต่ด้วยอาชีพที่เขามี
โอ้
passion อะเนาะอยากช่วยคนอยากรักษาคนก็เลยต้องเสียสละตัวเองนะคะ
ครับ
แล้วก็เวลาของตัวเองหลังจากนี้เพื่องานไปตลอดเลยแหละ
นี่พี่นุชเขาก็บอกนะฮะว่าตามจริงแหละว่าอาชีพหมอกับคนไข้เนี่ยบุคลากรทางการแพทย์กับคนไข้คือมันไม่สมดุลกันจริงๆคือเลยมีหมอน้อยกว่าคนไข้อยู่จริงๆนะฮะลูกชายก็เลยต้องทำงานหนักหน่อยนะครับผมซึ่งนอกเหนือจากเรื่องนั้นแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องความรักนั่นแหละที่แม่นุชเป็นห่วงนะว่าตกลงเนี่ยคือลูกสาวหรือว่าใครที่จะเข้ามาเป็นแฟนของลูกเนี่ยจะต้องแบบผ่านเกณฑ์คุณแม่
เออ ค่ะ ก็คือที่กลุ้มใจ เข้าใจ เกณฑ์ไม่ได้ยาก คือต้องเข้าใจแค่นั้นเอง คือคุณแม่เนี่ยที่กลุ้มใจเพราะว่ากลัวว่าแฟนๆที่เข้ามาเนี่ยจะไม่เข้าใจน้อง
ครับ
อยากให้ได้ผู้หญิงที่เข้าใจในอาชีพว่าอาชีพเนี่ยมันไม่มีเวลาให้แบบนี้จริงๆ อยากได้คนที่มาเกื้อหนุนกันเวลาไปขอพรตอนนี้ไง
นี่
ฝ่ายคุณแม่เนาะก็จะต้องมูสวดมนต์ขอพรให้ได้ลูกสะใภ้ดีๆ
ครับ
คนดีๆที่เข้าใจลูกชายเข้ามาในชีวิต เอาว่าอย่างนั้นเถอะ
อ้าวนี่
ไม่ได้ห่วงที่ลูกจะไม่มีแต่ว่ากลัวว่าจะได้คนที่แบบไม่เข้าใจการอะไรแบบนี้
พระแม่ลักษมีรออยู่อีกท่านครับ
อีกคนนึงเหรอคะ
ครับผม
ไม่โทรเลยเพราะว่า เขาเวลากินข้าวก็ยังไม่มีเลยอะแล้วเวลานอนยังไม่มีเลยเราก็ได้แต่บอกว่านอนเยอะๆนะไปงีบตามแบบห้องพักแพทย์หรืออะไรอย่างงี้ก็ยังดีเขาบ่นเหมือนกันแต่ว่าเขาทำด้วยใจรักเขามี passion น่ะในการทำอะไรเงี้ยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเขาอยากฝึกอยากเป็นหมอที่เก่งอะไรอย่างงี้ด้วยว่าเขาโอเคเขาชิลแต่จริงๆอ่ะเราเป็นห่วงในฐานะแม่เนาะตอนนี้เนี่ยไม่เหลืออะไรแล้วขานี่เล็กกับจะเล็กกับนุชแล้วอ่ะตอบไลน์เลยยังไม่ตอบเลยบางทีก็งอนเหมือนกันนะงอนน้อยใจว่าแบบ ว่าแบบนี่ยุ่งจริงหรือเปล่าเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยแฟนคอย support เนี่ยต้องเข้าใจว่าเวลาเนี่ยไม่ค่อยได้เจอกันหรอกเวลาไม่ค่อยอยู่ด้วยกันหรอกทีนี้จะมีไหมที่เข้าใจตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ <sighs> นี่ผมหงอกขึ้นเยอะเลยช่วงเนี้ยเพราะว่า
กลัวใช่ไหมแม่กลัวลูกมีแฟนหรือยังไงครับพี่นุช
คือไม่กลัวหรอกก็รู้อยู่แล้วว่าสักวันหนึ่งเนี่ยก็ต้องมีแต่เราอะห่วงเรื่องการเรียนก่อนคือถ้ามีแล้ว เขาช่วยสนับสนุน support แล้วก็ทำให้เขา เขาเรียกว่าอะไรอะ ไม่ทิ้งอะคือไม่ทิ้งเวลาเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ดีจริงแล้วตอนนี้ก็ได้นะเพราะทำใจแล้ว สวดมนต์ทุกวันเมื่อก่อนขอให้ตัวเองใช่ไหมขอให้ครอบครัวสามีหรืออะไรก็แล้วแต่ลูกก็เรียนหนังสือเก่งๆอะไรอย่างเงี้ยก็จะขอแบบนี้แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยต้องขอแล้วนะว่าขอให้ได้ลูกสะใภ้ที่น่ารัก <laughs> ดูแลลูกเราทั้งสองคนแบบดีๆและจริงใจไม่ทิ้งลูกเราอะไรแบบเนี้ยเดี๋ยวนี้เพิ่มเข้าไปแล้วนะเพิ่มหมวดสะใภ้แล้วนะ <laughs> ลุ้นอยู่เหมือนกันตอนนี้ก็สวดมนต์ไปก่อน
คุณแม่
นี่ชอบมากชอบมากที่พี่นุชบอกว่าเพิ่มโหมด
เพิ่มหม วดสะใภ้
โหมดคือขอพรเป็นโหมดไปนะเป็นโหมดลูกสะใภ้ด้วย
ตอนนี้ มีหมวดลูกสะใภ้ขอให้เจอคนดีๆคนที่น่ารักที่เข้าใจล
น่ารักู
ก
แต่ต้องเข้าใจจริงๆนะฮะว่าเป็นคุณหมอเนี่ยคือนี่ปี 6 ทำ extern อยู่เสร็จเดี๋ยวต้องเป็น resident resident เสร็จถ้าจะไปเรียน
เดี๋ยวมีอะไรอีกมากมาย
เฉพาะทางอีกก็กินระยะเวลาอันนี้คือต้องเข้าใจเลยจริงๆสำหรับคนที่เรียนหมอ
ใช่ ถูกนี่แหละคุณแม่เลยกังวลเรื่องนี้ไม่ใช่ว่ากลัวไม่มีแต่ว่าอยากให้ได้คนที่
เนาะ ครับ
support และเข้าใจกันตามสไตล์คุณแม่นะคะตอนนี้คุณแม่ก็ไม่ต้องห่วงสะใภ้มโนเต็มประเทศเลย
ใช่ นะครับผมอ่ะ ใช
ลูกชายห่ล่อขนาดนี้
นะผมว่ามีคนที่พร้อมจะเข้าใจ อยู่แล้วล่ะอ่ะเวลาของเราหมดลงแล้วนะฮะแต่ว่าวันนี้อยากจะมีเรื่องบอกคุณผู้ชมนะฮะใครที่เป็นแฟนของคู่ยูริสุดฮอตของเราตอนนี้ลิงแล้วก็ออมนะครับผมวันนี้เดี๋ยวต้องมาเจอกันในเพจ
ค่ะ นี่ ลิงออมลิงออม
Nine Entertain ของเราเพราะอะไรฮะ
เรามีไลฟ์กันสดๆนะคะในช่วงเวลา 4 โมงเย็นนะคะพลาดไม่ได้เลยนะก็มาพูดคุยกับเราแล้วก็หลิงออมกันได้นะคะผ่านทางไลฟ์ของ Exclusive Talk บน Facebook Fanpage ของ Nine Entertain ได้เลยนะคะอย่าลืมนะแชร์กันได้แล้วก็ติด Hashtag กันด้วยนะคะ Hashtag 9N X หลิงออมเอาให้มันติดเทรนด์อันดับ1วันนี้ไปเลย
นี่เดี๋ยว4 โมงเย็นเจอกันนะครับผมที่ Facebook Page ของ
ค่ะ
Nine Entertain นะฮะหมดเวลาครับเราลากันไปด้วยเพลงของแจมรชตะอ่านแต่ไม่ตอบที่ผมจำชื่อเพลงได้แม่นแล้วเนี่ยเห็นไหม
ค่ะ อ่านแต่ไม่ตอบอ่านแต่ไม่ตอบ
โอเควันนี้มันลาหมดแล้วนะฮะผมแล้วก็น้องออนลาคุณผู้ชมแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ